เอาว่ะพี่เพชรเวลหนึ่งเปล่า
กด ready เลยเหรอ
ใช่พี่
กูเล่นไป70 ชั่วโมงเลยนะเว้ย
70
หรือนาทีวะ
70
จังหวะ70 นาทีเองวะ อันนี้คือลงไง
กด F พี่ ก็บินไปทางซ้ายเลย
4 คนกล้าที่อยู่กล้า
สี่คนเลยเหรอ พี่เพชรระวัง
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวก้า
ล้มล้มล้ม
ปิดตัวให้พี่
คือพี่ไม่ได้โดนยิงหรอกเมื่อกี้พี่สะดุดธรณีประตู
กู้ชีพ
มันเก็บปืนยังไงนะ
<laughs> พี่เพชร
มือกูบอกแล้วกูไม่เคยเล่น
พี่ปะเนี่ย ระวังหน้าต่างพี่
เวียนหน้าต่าง
โอเคกูโอ้โหทำไมบ้านหลังนี้พื้นมันไม่ค่อยดีเลยวะ ทรมานจังวะ
ไม่เป็นไรนะพี่
มัน ใส่กระสุนปืนยังไงนะ
Reload reload
มัน reload ไม่ได้ว่ะ
พี่ต้องกระสุนเหมือนกันเปล่า
พวกมึงควร train กูก่อนเว้ยเอาจริงอ่ะ
ไหนไหนไหน
มันเติมเลือดยังไงวะ
กดแท็บขึ้นมาพี่แล้วคลิกขวาที่พวกเป่าพยาบาลนั่น
นี่นี่ นี่ กระเป๋าไปพวกของฮิวมันจะอยู่ข้างบนสุด inventory อ่ะพี่ต้องใส่กระเป๋าด้วยเพราะไม่งั้น not enough space คือพื้นที่มันไม่พอ
เปล่า ลักษณะกูคงไม่ได้ใช้อ่ะเดี๋ยว <laughs> ไหน F ไหน
นู่นนู่นนู่น
นี่กระเป๋านี่กระเป๋า
พี่ไหนยา
เอายาก็อยู่บ้านนู้นไงพี่
เอายาอยู่บ้านนู้นได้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 
<laughs> มันจะปกป้องพี่เบสเองเป็นไงบ้างพี่เบส
ได้เสื้อใส่แล้วอ่ะ
ฮะ
เสื้อแบบกูไม่โป๊อะ
<laughs> พี่เบสไม่นะพี่พี่ต้องหาเสื้อเกราะใส่นะเพราะไม่งั้นพี่จะโดนยิงแรงมาก
เสื้อก่อนหน้าตาเป็นไงวะ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่มันจะเป็นแบบที่ผมใส่อะ เห็นปะ
ยังไม่มีอะเด
นี่เกาะหนึ่งพี่เข้ามาข้างใน
นี่มีเกาะสอง
นี่เกาะโอเคนี่เกาะหนึ่งพี่ต้องใส่ ผมต้องสอนวิธีเก็บ
ไอ้เชี่ยตกใจ
เดี๋ยว นี่อะไรวะน่ะ
ที่มาเอาหัวปียิงของตัว ไอ้
โอ้
เฮ้ยทำไมมันรู้วะไม่วิ่งเข้ามาหาผมเลย นี่มันแค่พับบิกธรรมดานะเนี่ย
จริงพี่สู้ไม่ไหวเลย
นั่นดิพี่
refund ก็ไม่ทันละซื้อมาหลายปีแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้มันเป็นเกมที่2ในชีวิตกูเลยนะเว้ย
จริงๆพี่
ให้ผมสอนอะไรบ้างพี่อย่างแรกๆเลยใช่ปะ
เป็นไปได้ก็ทุกอย่างเลยแล้วกัน
เดิน W
ผ่าน
S ถอยหลัง
C นั่ง
ผ่าน
QE พีคซ้ายขวา
ผ่าน
กด Z นอนกดแท็บดูของแล้วลากของใส่
โอเค ไหนของรางวัลกูอะ
ช่องได้
tutorial ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs> จะไปที่ไหนดีที่ไม่ค่อยเดือดอะกะ
เอาละ
บูทแคปไงพี่มันไม่ค่อยเดือด
<laughs> มันไม่ค่อยเดือดจริงๆอะ
<laughs> อันนี้
ไปแคมป์
การต้องปั้นพี่เป็นนักกีฬาอีสปอร์ต
เฮ้ยของก้าออสเตรเลียของพี่เบสประเทศไหนดีพี่เลือกเลย
เดี๋ยวค่อยเลือกดีกว่าเพราะว่า
รักนะพี่ อ๋อ
มันสุดท้ายแล้วมันก็อยากได้ตัวกูอะ
คือพอ
เฮ้ย
เอาว่ะ
เราเก่งเขาก็ดึงไปเองอะนะพี่
คือก่อนที่พี่จะเป็นนักกีฬาพี่ต้องเก็บลูกกระสุนให้ เยอะด้วยพี่นะพี่จะให้เหลือเอ้ยพี่เปลี่ยนปืน
เก็บได้แค่นี้กูไม่มีกระเป๋า
กับผมดีกว่าพี่เอาเบอร์เรื่องไหมผม
เปลี่ยนกันไหนอะ
เอาเบลเนี่ยแหละที่พี่ถืออยู่อ่ะมัน
อันนี้ใช้อะไรวะอ๋อสีเขียวอ่ะ
ตามผมมาพี่เพชร
เล่นเล่นไปเถอะกูไม่ได้ยิงหรอก
ไม่พี่ต้องได้ยิงนี่พี่มานั่ง
ถือประดับแค่นั้นแหละเป็นพ็อป
<laughs> มา
พาพี่เบสแบบไปเล่น
เฮ้ย
พี่มา
ยิงไกลๆเอาเลย
ไปเราไปไหน
ที่จอดรถ <laughs> ลงมาได้แล้วพี่ลง
ตรงนี้มันจน
อืมมัน มึง มันลงรถยังไงนะ
กด เหมือนเดิมอ่ะพี่กดตัว F อ่ะ นี่เก็บกระเป๋าด้วยพี่
ไหนไหนไหน
พี่เก็บกระเป๋ายัง มา นี่กระเป๋าอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แล้วมัน
ไอ้เชี่ยนี่ก้อนหิน
ก้อนหินทางซ้ายพี่ทางซ้าย ทางซ้ายอ่ะ
อันเนี้ยนะ
ได้
เชี่ยศัตรู เชี่ยโดนบุกเอฟมาสอนกูแทนนะ
ผมกำลังไป
เฮ้ยมีคนมาหาผม
ลินมาลิน
มีคนวิ่งมายิงเราพี่ผมมีปืนนี้มาให้พี่ด้วย
ไหนไหนไหน
ในสไนด์เหรอ
กล้า
AK มันยิงยาก
ล้อเล่นปะเนี่ย
AK มันยิงยาก พี่เอ็ม
ตกใจอีกแล้ว
พี่เบสมันจะฟัก คนเหรอพี่
ใช่หลังต้นไม้นี่ต้น เบส
พี่จำดิพี่จำดิชี้เอาว่ะเอ้ย
เอา
เชี่ย
โหดจะจัด
จัดเลย
headshot ด้วยเซียนเลย
เฮ้ยรถสวยนั่งได้ให้พี่เบสเนี่ยอยู่ข้างหลัง นี่แหละพี่เบสอยู่ตรงนั้นอ่ะ มาพี่
อุ้ยเชี่ย
เราไปอยู่นู่นเลยอะเปลี่ยนหวาไปนู่นน่ะ
รถมันใหม่ไงมันทำสีมาดีลื่นรถ
พี่บิงได้เหรอ
คือเคลือบโอ้โหเคลือบมาแพงกันเนี่ย
แบบ
เคลือบแก้ว
น้องหนึ่งน้อง
สวยสวยล้มเลยโอ้โห
มันย้อยระเบิดมันย้อยระเบิดแต่เรา
ย้อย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 
โอ้โหสโคปมันใกล้เกิน
เดี๋ยว
เลยกล้า
นอนไม่ได้
สวยชิบหาย มันสนุกเหรอวะเกมเนี้ย แล้วทำไมก้ามันไม่ตายวะ
ผมฆ่ามันไงพี่
เออ อุ้ย
โอเค
แม่นจัดเลย ยิงหัวเลย
ไม่ยิงหัวผม
หลุดอะไรของมันวะเนี่ย
เชี่ย พี่กายว่ะ
ช่วยด้วยมีคนวิ่งตามมา
เดี๋ยว วิ่งตามจริงเหรอพี่ใครก็ได้ไปช่วยพี่เพชรที
อุ้ยแล้วพี่เบสทำไมลงไกลอย่างนั้นพี่ F ตรงนี้ M4 พี่เอาปะ
ที่โยนทิ้งไปเมื่อกี้ MG
ไม่พี่เพชร
โดนยิง
ไม่พี่เบสผมมาพี่
ไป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 
ใครมันมาทำพี่เบส
นั่นดิ
เฮ้ยเอาว่ะพี่เบสฆ่าคน
เชีย
เฮ้ย ยังไงยังไง
เอาดิเอาดิ
เชีย
ไหนผมมี SKS แต่ว่าผมกำลังจะเปลี่ยนเป็นมินิดีไหม
ไหนอะ
กายเอานี่ไปอะ ท้าย ATS จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนี่อยู่เนี่ย
เอาพี่ งั้นผมใช้ SKS ก็ได้
กูวิ่งหนังอินเดียกับมันมาโผล่ตรงหน้ากูพอดี
นี่มีอันนี้อยู่พี่มี อันเนี้ยปืนเนี่ยตรงผมมาได้เลยเอาป่ะเอาป่ะ
เสียงอะไรติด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 วะ
อย่างอะไรติดๆอ่ะ
เดี๋ยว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 
ตรงไหนวะพี่
C4 เร็ว
ฮะ
ไหนอะ
วางเออ
อุ้ย เชี่ยหูวิ่งหูวิ่ง
พูดแรง
กูนึกว่ายิงทิ้งได้ไอ้ก้า กูก็พยายามยิงแบบ Rainbow Six อะแบบเห็นในโตก็ต้องยิงใช่ไหม สักพักทำไมมันติดเร็วขึ้นวะเชี่ยเอ้ย
เฮ้ย
ก้าพี่เลือดเกลี้ยงเลย
เฮ้ยมีคนมา
ไม่พี่โอ
ไหนไหนไหน
ได้ยินเสียง
ตรงไหน
ข้างๆกำแพงเราเนี่ย
อ้าว
เอากูเกือบยิงก้าแล้วเมื่อกี้
อะไรวะเนี่ย
รอดตัวไปนะ
ไอ้บอดี้มันห้าว เออ
นั่นไง กูแล้วกูสะดุ้งจริงเลย <laughs> กูขี้ตกใจมึงก็ยังแกล้งกูอีกแม่งเอ้ย
ดู คิดสภาพเลยกายไม่โดน RPG
เฮ้ย มีคนยิง ขวาขวาทางขวา
พี่เบสมีเกาะยังมีเกาะยังพี่
ทางขวาทางขวา
ไหนไหน
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
ไหนวะ
หมวกไอ้ไป
ไหนวะ
ยังไม่เห็นใครเลย
ด้วยไปด้วยกายพี่ไปด้วย
ไหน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 
บนเขาบนเขาพี่เบสไปพี่เบส
เร็ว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 สักคนหนึ่ง
ไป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 
เอ้า
เดี๋ยว
ขวาขวาชิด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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
เย้พี่ชิบหายแล้ว
หลัง สังกะสีหลังสังกะสี
ชิบหายแล้วพี่
อย่าขอ
โอ้โหเดี๋ยว เอาวะ
เอาว่ะเอาว่ะ
เสียงอะไรติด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 วะ
กระสุนหมด แม่งเล่นทีโฟย
แต่นั้นตายใช่ไหมไอ้ที่กล้าซ้ำไปอ่ะ
ตายตาย
แม่งเล่นคนเดียวเหงา
มาขึ้นเรือพี่ขึ้นเรือ
มีเรือด้วยเหรอ
กล้าเททิ้งอย่างไม่ดีพี่เสียใจสุดๆ
เฮ้ย
เยี่ยผมชอบมากเลยนะเวลาเรารวมกันอยู่ตรงแบบเนี้ยแล้วแบบ
มี crossbow ด้วยว่ะ
ระเบิด
เอ๊ะ
เบส
เชี่ย crossbow นี่ยิงทีเดียวตายจริงไหวเฮ้ย
เชีย
มันเอาอีกแล้วมันจัดหนักพี่เบสอีกแล้ว
ให้เวลากูได้เรียนรู้หน่อย
เขาบอกว่าถ้าอยากเจอคนไทยยิงสามชาขึ้นฟ้าบ่อยๆ พี่เบสฝึกเรียนรู้
เหมือน
แปลก
พี่กดนั่งหน่อยพี่กำลังย่องวิ่งอยู่
พี่ฮะ เอ้ยถึงว่าทำไมมุมมองกูต่ำกูดูเป็นคนแคะ
ยัดเลยล่ะ
แม่งมันดักผมไอ้นี่เวฟเฮ้ย
สองตัวเลยว่ะ
มันสองตัวใช่
เฮ้ย ผมว่าเราไม่ต้องเก็บอะไรก็เยอะก็ได้เนาะ
เดี๋ยวไปทำเขาสบายใช่ไหมล่ะ
อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้การปั๊มยาว
แล้วผมว่า พี่ได้เรียนรู้บ่อยแน่นอน
เราได้ยิงบ่อยอ่ะก็ได้สู้บ่อยอ่ะ
ไม่ฆ่ากันเองเนี่ยแหละ
อีกเม็ดเดียว
อุ้ย กำลังจะขอพี่มาค่ะ
ใช่พี่ แล้วพี่
มาเล่นด้วยกันเถอ
กูลงทำไมวะ
มาเล่นด้วย
ะ
กูลงจากรถทำไมวะเนี่ยิ
กันส
สวัสดียามเกือบดึกกล้า
แม่งมันเอาลูกซองดัก อย่าทำอย่าทำ
แบบโอ้ จริงแล้วโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนลงกับผมคนนึงเนี่ย
ไอ้เป็นการบอกไม่มีคน
ไหน
มีคนนะพี่มีคนนะ ใครมีแม็กป่ะพี่
แม็กเลย
เอาไปติดกระดาษเหรอ หมายังเห่ากูคิดเอาแล้วกัน ขอโทษขอโทษพี่ไม่เล่นแล้วก้าพี่ไม่เล่นแล้วก็ได้
เป็นรู
พี่ไม่เล่นแล้วก็ได้ก้า
ใครเป็นคนเห่าอ่ะ
เดี๋ยว
ไหน
แอปเปิลคนเห่า
เดี๋ยวแล้วมีจริงเหรอ
มันเห่า
เช็คตำรวจ
เฮ้ยมี
เฮ้ยมีคนอีกมีอีกมีอีก
ในบ้านเหรอ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกตรงแถวๆเนี้ย
มันเป็นบอทอะดิ พี่มีกี่อันอะ
มันเอ้ยมันมีคน airdrop ขวาเห็นนะ
โอ้
มีสองอัน
ได้พี่กายได้เลย
กล้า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 พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่เบสเราไปด้วยกันเปล่า
ไม่เอาแล้วแม่งกระเด็นไปถึงนู่นเลย
โอ้โหอ๋อโดนมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย
คือของแก
<laughs>
กล้าปืนกล้าน่ารักจัง
ไหน เอายังโปรพี่มา อย่าเพิ่งเก็บนะพี่ อ่ะ เก็บแล้วพี่
เฮ้ยมีแรงยิงว่ะไป
<laughs>
ใครมีปืนมาให้กล้าเพ้นได้
ครับพี่
นี่ไง
สองตัวว่ะข้างหน้าเราพี่
ตัวนึงอยู่หลังมันอะหลังไอ้ตรงระเบิด
เดี๋ยว ผมเห็นหินเป็น
เจ็บมาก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 เจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้ว
สวยเลยพี่สวยเลย
ตาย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 
สวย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 
ช่วยผมด้วยพี่วงมา
เหี้ยตัวนู้น เจอ
ไม่เป็นไรพี่
ไม่
แล้ว
ไม่เป็นไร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 
โอ้
ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม
รอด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 ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
รอดพี่รอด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 
โอ้
รอดรอดรอด
โอ้ โอ้ โอ
พี่เบ
้
เอา
ตาย
เอาไอ้ก้าหลอกผมอีกแล้ว ไอ้ก้ามึงเอาอีกแล้วทุกเกมเลยหลอกกูอีกแล้ว
พี่กายนี่มันเนินสูง
ชิบหายแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วกาย
โอ้ โอเค
114พี่เอฟ14 14
สบายสบายพี่
แต่เกมนี้ปืนมันถีบแรงมากเลยอะ
เรา ถีบแรงถีบแรงผมตกเก้าอี้เลยเมื่อกี้
จริงกูล้มเลยอะ คือกูล้มแล้วก็ทุกคนก็วิ่งไป
แน่พี่กำแพง
โอเคเอาป่ะ พี่ต้องข้ามไปประมาณไปป่ะ
เหี้ยกูสวยแล้วสวยแล้ว ไอ้เหี้ยใคร on stream มาบัง map กูเนี่ย
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ playing Dota
บอส ข้างบนป่ะ
อาหยาเคาะยับ
เฮ้ยใครขับรถอะไรมา เฮ้ยพี่เอฟเฮ้ย
อะไรอ่ะอันนี้ NPC เหรอ
รถอันนี้คือรถฉากเหรอ
อยู่ดีๆก็ขนส่ง
สวยตรงล่างตรงล่างตรงล่าง
ยังไง
สวยพี่เอฟยังเคยเก่งจังอ่ะ
เย็ดเค
บอกว่า
เย็ดเค
เนี่ย
pro player อันนี้ประเทศอะไรครับ
ลอสแองเจลิสครับอีสปอร์ตลอสแองเจลิส
นี่
ว้า ว
pro player สาขาลอสแองเจลิสว่ะ